ดีเจต้นหอมบังเอิญนั่งติดกับแฟนเก่าบนเครื่องบินเถียงกันเดือดคนเม้นรัวๆรู้เลยใคร ล่าสุดดีเจต้นหอมศกุนตลาโพสต์คลิปข้อความว่า เมื่อเราบังเอิญได้ที่นั่งติดกับแฟนเก่า โดยในคลิปฝ่ายชายนุ่งกางเกงขาสั้นนั่งอยู่ข้างๆดีเจต้นหอม พร้อมถกเถียงกันเรื่องที่นั่งก่อนฝ่ายชายจะลั่น ถูกแล้วที่เลิกกับมึงทะเลาะกันยันนั่งเครื่องบิน ทำเอาดีเจต้นหอมก็ถึงกับฮาไปด้วย ทั้งเถียงว่ามีตั้งหลายที่ดันมานั่งตรงนี้ ก่อนฝ่ายชายจะบอกว่ามานั่งรำลึกความหลัง โดยทั้งคู่ก็ยังแซวกันเองว่าตอนรักกันใหม่ๆนี่นั่งเบียดกันเลยจับมือ เดี๋ยวนี้โดนนิดโดนหน่อยสะดิ้ง โดยเพื่อนๆคนบันเทิงอาทิบอยพิษณุเป้ยปาดวาดเบนรวิญญาเป็นต้น ก็คอมเมนต์ขำรัวๆด้านแฟนคลับคอมเมนต์กันลั่น แห่ส่องคลิปบ้างก็บอกรู้เลยว่าใครบ้างก็แห่คาดเดาว่าแฟนเก่าคนดังกล่าวคือใครอาทิรู้เลยว่าใคร ใครอะแฟนเก่าใดๆคือใครขอยากรู้ แท็กใช่ไหมคะเสียงเหมือนน่ารักมากเดี๋ยวนี้สดิ้ง ว่าแต่ใครอะเสียงเหมือนพิษเลย ใช่เสียงเหมือนพิษเลยแต่น่าจะดีเจป๊อปฮะ เป็นต้น ขอบคุณที่มาจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ